ในแผ่นดินชวา มีกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่สืบเชื้อสายมาจากวงศ์เทวัญสี่พระองค์ ได้แก่ ท้าวกุเรปัน ท้าวดาหา ท้าวก้าหลัง และท้าวสิงหัสสารี ทุกพระองค์ต่างเป็นกษัตริย์ปกครองนครสี่นครตามชื่อของตนเอง ท้าวกุเรปันมีโอรสรูปงามนามว่า อิเหนา ส่วนท้าวดาหา ก็มีพระธิดาคือ บุษบา ผู้ทรงโฉม ตามประเพณีของกษัตริย์วงศ์เทวัญ ท้าวกุเรปันและท้าวดาหาจึงตุนางานอิเหนาและบุษบาไว้ตั้งแต่เกิด แต่เมื่ออิเหนาโตเป็นหนุ่มอายุ ก็ไปพบรักกับจินตาราวาสธิดาของท้าวมัญญาที่พบในงานพระเมรุของพระอัยยิกา อิเหนาคลั่งไคล้นางจินตาราวาสมากจนไม่ยอมกลับบ้านกลับเมือง รวมถึงปฏิเสธการหมั้นหมายกับนางบุษบาด้วย แต่ในขณะเดียวกัน วิหยาสกรรมโอรสของท้าวกะหมังกุหนิงตามกวางทอง จนได้พบรูปวาดของนางบุษบา ขณะที่วิหยาสกรรมออกประพาสป่า เมื่อเห็นภาพวาดของนางบุษบาจึงหลงใหลในตัวบุษบาเป็นอย่างมาก วิหยาสกรรมจึงไปบอกให้บิดาของตนมาสู่ขอนางบุษบา ท้าวกะหมังกุหนิงจึงไปสู่ขอนางบุษบาจากท้าวดาหา แต่ก็ถูกปฏิเสธเนื่องจากท้าวดาหายกนางบุษบาให้จรกาไปแล้ว ท้าวกะหมังกุหนิงโกรธมากจึงยกทัพมาล้อมกรุงดาหาเพื่อชิงตัวนางบุษบา ท้าวดาหาจึงได้ขอความช่วยเหลือจากท้าวกุเรปัน ท้าวกาหลัง ท้าวสิงหัสสารี และจรกาให้ยกทัพมาช่วยกันรบ ท้าวกุเรปันสั่งให้อิเหนามาช่วยรบที่กรุงดาหา แต่ด้วยความที่อิเหนาเคยทำให้ท้าวดาหาโกรธเรื่องปฏิเสธการแต่งงานกับบุษบา จนทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายมา อิเหนาจึงตัดสินใจสู้รบให้ชนะก่อนแล้วค่อยเข้าไปเฝ้าท้าวดาหา เมื่อท้าวกะหมังกุหนิงยกทัพมาใกล้ดาหาก็เกิดการต่อสู้กับกองทัพของอิเหนา ส่วนอิเหนาสังหารท้าวกะหมังกุหนิงตายในสนามรบด้วยกริชเทวะ เมื่ออิเหนารบชนะก็ได้เข้าเฝ้าท้าวดาหาและได้พบกับนางบุษบา อิเหนาเมื่อได้พบนางบุษบาก็หลงรักนางทันทีและรู้สึกเสียดายมาก และอิเหนาก็กลับหลงรักนางเสียเอง และพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้นางบุษบามาครอง